เอาล่ะ สวัสดีจ้ะทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel เดี๋ยวนี้เวลาแบบพูดต้อนรับก็จะแบบเอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็แบบลิ้นพันเองนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่รู้ไง <laughs> วันนี้เราจะมาแคมปิ้งกันกับแฟนคลับที่อยากออกคลิปมากๆอยากออกคลิปด้วยแบบทุกวันนะคะ ใช่ก็คือคุณพี่ชาเองซึ่งตอนนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนะ เรามาแคมปิ้งกัน ใช่ปะ เออ <laughs> คุยกับใครอะคุยกับใครถามจริง ก็อันนี้จะเป็นของใหม่ค่ะทุกคนของใหม่เป็นของประกอบฉากนี่ก็เอาเป็นว่าวันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะคะ แล้วก็มีอัปเดตใหม่ที่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยานั่นอีกแล้วเหรอ เออไม่เอาแล้วได้ไหมไม่เอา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  ไม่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 เอาไม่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 ไม่ไม่ไม่เอายานั้นแล้ว ไม่เอายานั้นกินแล้วแย่ตลอดไม่เอาแล้วขอร้องละ ก็ อันนี้จะเป็นแบบ prop ของประกอบฉากของแบบว่านักแสดงอะไรแบบนี้นะ ไม่เอา <laughs> ไม่เอายา ไม่เอายาแล้ว เออ ขอวางประดับหน้าเต็นท์สักนิดนึงละกันเป็นของประดับตกแต่ง เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go มาปิ้งมัดเมลโล่กัน มา แคมปิ้งแคมปิ้งแคมปิ้งของจริง บอกว่าจุดไฟสิอ่ะ ไม่ใช่จุดตรงนี้เหรอ <laughs> ขอโทษขอโทษอัดจุดตรงนี้แหละอ่ะหน้าเต็นท์อ๋อ นี่ไงมีร้านขายของด้วยค่ะอันนี้อัปเดตใหม่นะคะ อัปเดตใหม่นะทุกคนมีแบบเป็นร้านขายหลายอย่าง นี่เป็นไงขายไอติมขายไอติม ขายไอติมค่ะ เป็นรถไอติมเนี่ย ที่มีเสียงแบบตื้อตื้อตื้อ ตีดตีดตีดอย่างนี้ปะใช่ไหม แล้วเราก็วิ่งตามไม่ทันใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเลิกเต้นท่ามึนหัวได้แล้วมึนหัวแทนนะคะ เห็นแล้วมึนหัวแทนเลย cotton candy เออนี่จะเป็นร้านสายไหมนี่จะเป็นร้านไอติมนะคะ เราจะขายกันคนละอย่างแล้วไม่กิน ไม่กินข้าวเหรอ คุณหนูไม่กินข้าวเหรอคะคุณหนู คุณหนูไม่กินข้าวโอเคคุณหนูไม่กินข้าวก็ไม่กินข้าวก็ตามใจค่ะ เออ โอเค เดี๋ยวนะ ขอหยิบอาหารขึ้นมาก่อน อ่ะ <laughs> นั่งกินอาหารดีๆ คุณหนูกินแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห กินแบบว่ากินแบบคลานนะคะ เออ how to กินยังไงให้ ท่าแปลกนะคะ เออ สังเกตไหมวันนี้แต่งตัวใส่หมวกคริสต์มาสมาด้วยนะ เพราะว่าใกล้เทศกาลแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหม โอ๊ย กดผิด กินอิ่มยังคะคุณหนู คุณหนูไหวไหมคะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ จานข้าวอะนะคะทุกคน โอเค นอนแล้วเหรอ ฝันดี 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 นอนด้วย ก่อนอื่นก็ต้องดื่มน้ำก่อนนอนนะทุกคน นี่โอเค ขอดูหน่อยสิ ก่อนนอนแบบว่าก็จะ มีเป็นแบบว่าการดูมือถือบ้างนิดหน่อย ไหนดูซิ โอ้โห มีเรื่องราวเยอะมากมายในโซเชียลนะคะ ไหน แล้วปกติก็ cast เกมในแท็บเล็ตนี่ทุกคน อันนี้คือแท็บเล็ตของเราเองทุกคนมันไง เจ๋งปะล่ะ <laughs> นี่ขอเขี่ยมือถือเล่นก่อน เราจะเปิดมาดูยอดผู้ติดตามสักนิดนึง เพราะว่าในมือถือเรามันไม่มี YouTube Studio นะ ลืมดาวน์โหลดอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดาวน์โหลดสักหน่อยแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา set up ในคอมบ้างดีกว่า นี่ วันนี้เล่นหลายอย่างเลยทุกคน เปิดคอมก่อน เปิดคอม โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จุ๊บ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  set up นิดๆหน่อยๆ แล้วก็พร้อมนอนแล้วค่ะทุกคน อ่านหนังสือสักนิดนึง นี่คือหนังสือนิทานทุกคน มันเป็นนิทาน ราพันเซลทุกคน <laughs> เจ้าหญิงราพันเซลทุกคนรู้จักปะ ถึงจะเป็นผู้ชายก็ต้องรู้จักนะราพันเซลอะ <laughs> ดังนะดังนะ เจ้าหญิงก็ต้องดังตลอดแหละ เอ้า พูดงงตัวเองอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งโอ้อีกฝั่งหนึ่งนอนหลับนะคะ <laughs> อีกฝั่งนอนหลับเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าเราก็ควรจะ นอนได้แล้วแหละ ง่วงนอนแล้ว เอาเป็นว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอนอนก่อนนะ เอ๊ะแล้วอีกฝั่งนึงหลับหรือยังเนี่ยเดี๋ยว ขอส่องดูหน่อย เอา ก็ยังหลับนะคะ ก็ยังคงหลับ ก็นั่นแหละหลับยาวๆ ไม่ได้ไปไหนแล้วจ้ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน